คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานสะใจเท่านั้นเหมาะกับผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปหนูๆเด็กๆอย่าไปลองทำตามกันนะครับ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านนะกลับมาเจอกับเซียนตุ่นอีกแล้วฮะวันนี้กับเกมใหม่ล่าสุดซิงซิงจากค่าย พี จี เกมนี้เลยฮะ Alchemy Gold นะฮะโอ้โหเพิ่งมาใหม่เลยฮะเดี๋ยววันนี้เราไปลองของกันด้วยทุนห้าร้อยบาทนะฮะเดี๋ยวมาดูกันฮะจะหมู่หรือจ่าฮะเกมใหม่ล่าสุดครับผมมา เดี๋ยวก่อนอื่นเราเข้าไปปรับ bet กันหน่อยฮะไปหมุนละห้าสิบแล้วกันเอาให้มันรู้เรื่องภายในสิบหมุนนะสไตล์เราอยู่แล้วหมุนแรกยังไงเอ้าโอ้โหสอง scatter ฮะเกมนี้ต้องการสาม scatter เข้า free spin โอ้โหขาดตัวเดียวโอ้โห อ่ายังมีให้ลุ้นอยู่ครับขาดหนึ่งตัวเข้า free spin อ่าแตกไปยังได้ลุ้นต่อโหเรียบร้อยเรียบร้อยเลยฮะมาแล้วฮะสาม scatter ฮะโอ้โห ได้กี่หมุนฟรีวะเนี่ยโอ้โหมาแล้วฮะสิบ free spin ครับโอ้โหจัดเน้นๆฮะหมุนแรกว่ายังไงจ้ามีแตก ลงมาเด้งให้หน่อยสิโอ้โห ยังไงเด้งไหมอือหือยาวไปว่ายังไงโอ้โหหมุนนี่เงียบลุยกันต่อว่ายังไงมีแตกโหดไปแล้วยืดกลับมา มีเด้งครับว่ายังไงโหดไปอือ เอายังไงดอกนี้โอ้โห เด้งสวยๆว่ายังไงโอ้โหดอกนี้สงสัยจะมีตังว่ะเฮ้ยสุดยอดทรงดีวายเพียบเลยโอ้โห ดอกนี้มีตังแน่นอนนะบอกเลยโอ้โห ว่ายังไงดูเด้งไม่เลิกฮะโอ้โห ว่ายังไงลงมาจัดไปอีกดีโอ้โห โอ้สุดยอดดอกนี้สุดยอดครับโอ้โหกำไรท่วมบอกเลยดอกนี้กำไรท่วมดู เด้งไม่เลิกฮะบอกเลยโอ้โหสุดยอดลงมาว่ายังไงดูยังเด้งอยู่ลงมาอือหือยังไง ลงมามีไหมอือหือมาโอ้โหไม่ต้องสืบฮะดอกนี้รวยฮะบอกเลยโอ้โหเด้งยับยับ โอ้โห กำไรท่วมเลยฮะ mega win แล้วโอ้โหไหลยาวไปลูกไหลยาวโอ้โหสองพันกว่าแล้วยังไหลอยู่ว่ายังไง ว่ายังไงจ้าโอ้โห super mega win แล้วฮะว่ายังไงไปถึง สามพัน ไหมว่ายังไงว่ายังไงยาวไปโอ้โห สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท super mega win นะดอกนี้กำไรทั่วมาสบายเลยโอ้โห มาหมุนนี้ยังไงโอ้โหเงียบลุยกันต่อว่ายังไงจ้ามีแต่โหดไปเปิดมา มลงมาว่ายังไงเอ้ยสะสมไปสองร้อยกว่าฮะลุยกันต่อดอกนี้ยังไงโอ้โหเงียบว่ายังไงดอกนี้มีแต่ขดไปเปิดมามีไหมโอ้โห แม่ลงมายังไงอืออ่ะ สองหมุนว่ายังไงจ้าโอ้โหเงียบหนึ่งหมุนมีไหมหมุนปิดสกอร์ว่ายังไงโอ้โห แตกสวยลงมาเด้งหน่อยดิอือ มาลงมามีวายอ้าวเด้งไปดิสวยงาม มาหดไปเปิดมามีไหมโอ้โหสวยเติมไปเรื่อยๆลูกว่ายังไงเปิดมาอือ ลงมามีไหมอือ กดก้อนโตไปฮะดอกนี้ big win ฮะดอกนี้เอาเรื่องอยู่ฮะว่ายังไงโอ้โห พันกว่าว่ายังไงโอ้โห mega win ฮะหนึ่งพันเก้าร้อยบาทดอกปิดสกอร์สวยงามครับผม มา มาดูเงินรางวัลรวมกันดีกว่าฮะ free spin ดอกนี้ได้ไปทั้งหมดได้ไปโอ้โหนี่ฮะ ห้าพันห้าร้อยหกสิบห้า บาทครับผมกำไรท่วมเลยฮะมามาขยับ bet มันๆโหดๆกันแล้วกันมาจัดไปหมุนละพันไปเลยเป็นไงล่ะ ให้มันรู้เรื่องกันไป หมุนแรกว่ายังไงโอ้โหลุ้นทุกหมุนฮะบอกเลยว่ายังไงเออมีแตกยืดมายังไง หดไปมีไหมโอ้สวยงามเด้งไปว่ายังไงลงมาเออต่อไปเปิดมาว่าไงโอ้โหดอกนี้สวย ยาวไปลูกโอ้โหทรงดีเว้ยว่ายังไง โอ้โหหดไปลงมามีอีกไหมสวยงามโอ้โหขอแตกนอกสวยๆจ้าดอกนี้ว่ายังไงอือ ลงมาโอ้โหเติมไปลูกเติมไปยังไง โอ้โหทรงสวยแม่ ว่ายังไงโอ้โหวายเพียบเลยดู โอ้โหเด้งอย่างนี้พี่ชอบจัดมาโอ้โห หดไปลงมาวายยังอยู่โอ้โหดอกนี้เอาเรื่องว่ะเฮ้ยดอกนี้แตกนอกเอาเรื่องบอกเลยว่ายังไงเอ้าโอ้โหสอง scatter โอ้โหแต่ได้ big win ไหมฮะดอกนี้โอ้โหดอกนี้ไม่ธรรมดาฮะบอกเลย โอ้โหดูดูมันไหลฮะสุดยอดนะสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาทนะแตกนอกโคตรสุดฮะแม่ขยับ bet สู้กันเลยดีกว่าอย่างนี้จัด maximum bet ไปเลยหมุน สองพันนะให้มันรู้เรื่องกันไปโอ้โหมีแตก ขอแตกนอกโหดๆหน่อยว่ายังไงทรงดีว่าเฮ้ยหายไป ลงมามีวายมีอีกไหมสวยงามโอ้โหดอกนี้ทรงดีว่ะว่ายังไงลงมาโอ้โหสวยงามโอ้โหเกมนี้แตกนอกสวยว่ะโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องสุดๆดูโอ้โหดอกนี้มีตังค์แน่นอนดอกนี้ดอกกำไรแน่นอนนะโอ้โหดูสุดยอดเด้งไม่เลิกดูโอ้โหแตกนอกโคตรบันเทิงแม่ของดีมันอยู่ตรงนี้นี่เองดูยังแตกไม่เลิกโอ้โหดอกนี้ดอกนี้มีตังค์แน่นอนว่ายังไงหดไปลงมามีอีกไหมอืมมาดูเงินกันโอ้โหดอกนี้นี่ขนลุกฮะบอกเลยเดี๋ยวดูสุดยอดฮะดูครับโอ้โหนี่ฮะหกหมื่นสามพันแปดร้อยบาทฮะเป็นยังไงฮะโอ้โหมาลองของเกมใหม่กันได้ทุนแค่ห้าร้อยบาทฮะแล้วดูตอนนี้ฮะโอ้โหเบ็ดเสร็จบวกมาเก้าหมื่นกว่าเกือบแสนนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะแม่ก็เอาเป็นว่านะฮะถ้าถูกใจโดนใจเพื่อนๆนะฮะคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เซียนตุ่นด้วยละกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเกมมันๆครับผมสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะวัยรุ่น